สวัสดีค่ะ Bird Eye View สัปดาห์นี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องแตน
อยู่ที่อำเภอปลายพระยาค่ะพี่กุ้ง
สัปดาห์ที่แล้วน้องแตนพาพี่มาเยี่ยมชมเทศบาลตำบลปลายพระยาเกี่ยวกับองค์กรไร้พุงโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะทั้งนโยบายทั้งการทำงานต่างๆนะคะมีกิจกรรมมากมายทีเดียวเลยแต่สัปดาห์นี้น้องแตนมีอะไรให้พี่มาดูอีกไหมคะ
โอ้ยมีอีกเยอะเลยค่ะพี่กุ้งไปดูกันเลยไหมคะ
โอเคจัดไปเลยค่ะ
แต่มีคุณภาพ มีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจทั้งหน้ากันครับ ขอพวกเรานั้นมาร่วมด้วย
สวัสดีค่ะ พี่สันคะ
ครับ
ของกิจพี่สันเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ของผมนี่ส่งเสริมการแข่งขันเปตองและส่งเสริมการกีฬาให้พนักงานของเทศบาลและองค์กรทั่วใกล้ใกล้เคียงครับ และปรากฏว่าได้รางวัลการันตีด้วยถ้วยนะครับ
ค่ะ
เด็กทุกคนเกิดมามีน้ำหนักดีและมีปัญญา พัฒนาการดีสมวัยสูงใหญ่แข็งแรงทั่วหน้า ไม่ตั้ง
พี่กุ้งคะนี่คือพี่อีทนะคะ
ค่ะ
ผู้รับผิดชอบโครงการเดินไปปั่นไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อีทคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โครงการเดินไปปั่นไปเนี่ยนะคะ ดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ค่ะ 2 ปีที่แล้วค่ะ
แล้วกิจกรรมการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีมากค่ะ เพราะว่าเรามีจักรยานไว้ประมาณบริการ 20 คันนะคะ
ค่ะ
หลังจากเลิกงานพนักงานคนงานอะไรก็มาใช้บริการนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากพี่เมื่อก่อนหนัก 80 กิโลกรัมนะคะตอนนี้ปั่นไปประมาณ
ค่ะ
2 ปีนะคะ
ค่ะ
ลดลง 5 กิโลกรัมค่ะ เหลือ 75 กิโลกรัมค่ะ
โอ้ ว้าวอยากจะหุ่นดีแบบนั้นบ้างจังขอปั่นด้วยคนได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยกันน้องเต้
ที่ไทย เมื่อสุขภาพดีสู่วิถีคนไทย
สวัสดีค่ะพี่จาคะชมรมแอโรบิกที่นี่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ก็ดีนะคะดีมากเลยค่ะ มีสมาชิกให้ความร่วมมือกันเยอะแยะไปหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานแล้วก็ แม่บ้านในเขตเทศบาลของเราค่ะ จะสังเกตดูได้จาก หุ่นนะคะ ของเราคือจะได้หุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะจำนวนสมาชิกเป็นยังไงบ้างคะจำนวน
ได้นะ สมาชิกก็สม่ำเสมอค่ะ ประมาณวันละ 30 ถึง 40
เริ่มแต่เด็กในครรภ์มารดาจนย่างสู่วัยชรา เด็กทุกคนเกิดมามีน้ำหนักดีแล้วมี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สิทธิ์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ลองเล่า concept เกี่ยวกับอาหารกับอาชีพที่นี่หน่อยสิคะว่าทำกันยังไงบ้าง
ครับในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพให้พนักงานเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เทศบาลก็เน้นในเรื่องของอาหารด้วย
ค่ะ
อาหารปลอดภัยคนกินแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนอกเหนือจากนั้นก็สร้างการเรียนรู้แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้นะครับที่นี่มีการปลูกผักปลอดสารพิษหลายอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยส่วนมากจะเป็นผักพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็พืชสมุนไพรต่างๆที่ทานแล้วเกิดประโยชน์กับร่างกายช่วยลดหุ่นได้
โอ
กระชับร่างกาย
้
confirm แข็งแรงนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะนำท่านไปนำชมว่ามีอะไรอยู่บ้างซึ่งรอบข้างผมนี้จะมีทีมงาน
ค่ะ
น้องๆหลายๆท่านนะครับที่เป็นทีมงานในเรื่องของการ
ค่ะ
เรื่องของการผลิตอาหารที่ปลอดสารพิษ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการสร้างอาชีพให้กับชุมชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผม
งั้นเราไปดูกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
แต่ปิบดังป้าป้าป้า ช่วยกันทำให้เป็นจริง ประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริมคนไทยสุขภาพดีเมื่อสุขภาพดีสุวิธีคนไทย80ยังแจ๋วเตะปิบดังป้าป้าป้าช่วยกันทำให้เป็นจริง ประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริมคนไทยสุขภาพดี ถึง80 ปียังแจ๋ว ถึง80 ปียังแจ๋ว
สวัสดีค่ะ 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 ท่านสาธารณสุขอำเภอคะสำหรับท่านสาธารณสุขอำเภอเองนะคะ มองเห็นความโดดเด่นอะไรของการทำงานของทีมสาธารณสุขของอำเภอปลายพระยาคะ
อ๋อครับน้องกุ้งคือพี่อยากจะพูดแบบนี้ว่าการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะทำได้ยาก
ค่ะ ค่ะ
องค์กรที่ว่ามาเล่นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดขององค์กรนะครับอย่างเช่นเทศบาล
ค่ะ ค่ะ
ปลายพระยาของเราเนี่ย ไม่ว่าผู้บริหารต่างๆหรือว่าพนักงานต่างๆอะไรก็ดีเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะเห็นถึงสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตปลายพระยาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับเรื่องที่ดี
อืม ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
พี่กุ้งเป็นไงบ้างคะวันนี้มันเจอองค์กรไร้พุงที่ปลายพญา
โอ้ยสุดยอดค่ะน้องแตน น้องแตนรู้ไหมคะ ที่ปลายพญานะน้องแตนนะ ผู้นำนะสุดยอด นโยบายสุดเด่น แล้วที่สำคัญนะนโยบาย4อของเขานะ ใครได้รู้ใครได้เห็นก็ต้องเอาเป็นตัวอย่างทีเดียวสำหรับวันนี้ Bird Eye View ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้ามีอะไรดีๆมาฝาก ขอให้ท่านผู้ชมติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น
ย
น้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน มาสร้างสิ่งแวดล้อมทุกที่ ให้สดใส